กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ What's Up Spring ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงมรดกหรือพินัยกรรม หรือว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเงินเงินทองทองที่เราได้ยินกันมาเสมอเนี่ยมักจะสร้างปัญหาเกิดเป็นคดีความให้เราเห็นบนหน้าหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยครั้งนะคะคุณผู้ชมเคยสงสัยหรือเปล่าว่าขั้นตอนในการแบ่งมรดกเนี่ยเขาแบ่งกันยังไง และใครจะเป็นผู้รับมรดกบ้าง ส่วนพินัยกรรมเนี่ยมีความสำคัญยังไง วันนี้ในช่วงกฎหมายกับกฎหมายหลายรสนะคะ เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นนี้กัน และแน่นอนว่าผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราวันนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากทนายวิรัช
ค่ะ ค่ะ
หวังปิติพาณิชย์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่วิรัต
สวัสดีค่ะทนาย
สวัสดีครับ
ค่ะ
วิรัช
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องถามก่อนเลยว่าคำว่ามรดกในภาษากฎหมายเนี่ยมีความหมายยังไงบ้างคะแล้วก็จะหมายถึงใครบ้าง
ค่ะ
ครับอย่างนี้ครับคือมรดกเนี่ยคือเป็นทรัพย์สินของคนตายง่ายๆเลยนะครับเมื่อคนตายเสียชีวิตลง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยก็จะตกสู่ทายาทนะครับซึ่งทายาทก็ได้แก่ตามที่มีเรื่องลูกเรื่องอะไรต่างๆนะครับส่วนมรดกเนี่ยจะมีในเรื่องของทรัพย์สินที่เราจับต้องได้นะครับอย่างเช่นพวกเงินทองที่ดิน
ค่ะ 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 อือฮึ
นะครับและมีทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้อย่างเช่นพวกลิขสิทธิ์
ค่ะ
นะครับทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆใช่
อืม ทรัพย์สินทางปัญญาเช่นหนังสือ
ใช่
หนังสือเพลง
ใช่เพลง
เพลง
อะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับใช่
อืมค่ะ
ถ้าพูดถึงลิขสิทธิ์เนี่ยทนายวิรัชคะถ้าสมมุติว่าเราเสียชีวิตไปปุ๊บเนี่ยลิขสิทธิ์จะอยู่กับเราหรือครอบครัวเราเนี่ยตกเป็นของบุตรหลานเราเนี่ยกี่ปี
คืออย่างนี้ครับก็คือว่าในกฎหมายลิขสิทธิ์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคือว่าถ้าคนที่เป็นผู้ผลิตนะผู้สร้างสรรค์งานเนี่ย
ผู้ผลิต
ค่ะ
ค่ะเสียชีวิต
นะครับ เสียชีวิตลง
ค่ะ
นะครับตรงนี้คือบวกไปอีก50 ปี
ค่ะ
50 ปี
อืม
นะครับคืออายุในการที่จะยังเป็นของเราอยู่เนี่ย50
ค่ะ
ปีพอหลังจากนั้นเนี่ยมันจะกลายเป
หลังจากนั้น ข็องแผ่นดิน
น public ก็เป็นสาธารณะไป
ค่ะอืม
ทุกคนมีสิทธิ์เอาไปใช้ได้นะครับ
ค่ะแล้วพูดถึงมรดกเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้แต่เราตายแล้วและ
ค่ะ
ครับ
ผู้ที่จะรับมรดกเนี่ยจะเป็นใครคะ
ครับเอามีตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 1629 นะครับอย่าไปแทงหวยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็คือว่า
ไม่ค่ะตัวเลขนี้ไม่น่าสนใจ
1,629
1629 นะครับคือมีการแบ่งลำดับของทายาท
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ไว้นะครับคือทายาทลำดับที่1ก็คือเขาเรียกอะไรครับก็คือผู้สืบสันดาน
ค่ะ
บุตร
ก็คือบุตร
ผู้สืบสันดาน
ก็คือเป็น
สืบทอดก็คือบุตร
อ๋อไม่
ใช่ครับก็คือเป็นคนที่ลำดับที่1ก็คือบุตร
บุตรก่อนเลย
ค่ะ
นะครับลำดับที่2นะครับก็คือพ่อแม่
อ่าฮะ ค่ะ พ่อแม่เออค่ะ
ของคนที่เสียชีวิตนะ
ค่ะ
ลำดับที่3นะครับก็คือ พี่น้องที่เกิดจากพ่อแม่เดียวกัน
อ้าวแล้วภรรยายังถึงคิวยังคะ
แล้วคู่สมรส
เห็นไหมครับเราก็สงสัยว่า
ค่ะ
เออ
ภรรยาไปอยู่ส่วนไหนใช่ไหมครับ
เออ
ภรรยาหรือสามีอยู่
ภรรยาเนี่ยจะมีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่นหรือว่าคู่
ค่ะ
ค่ะ
สมรสเนี่ยมีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่นนะครับเดี๋ยวต้องมาฟังกันว่าเพราะว่าเวลาที่เสียชีวิตแล้วนะครับภรรยาเนี่ยมันจะมีหลักคิดอย่างนี้ครับคือว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังมีบุตรนะครับคือผู้สืบสันดานเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวภรรยาเองเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในฐานะชั้นบุตรก็คือเท่ากับลูกเลย
อ๋อ
อ๋อก็คือภรรยากับบุตรได้แบ่ง
ได้
ใช่
กันเท่าๆกัน
แบ่งเท่ากัน
สมมติว่ามี100 บาทก็จะมาแบ่งกันคนละ50บาท
50 50
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้ครับถ้าเกิดยังมีพ่อแม่อยู่พ่อแม่ของคนที่ตายนะครับตรงนี้เขาก็มีสิทธิ์ในคนละ1ส่วนเหมือนกันนะครับสมมติว่ายังเหลือพ่อแม่แล้วก็มีตัวของลูก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ลูกเมีย
นะครับภรรยาตรงนี้เงิน100บาทเนี่ยก็จะต้องเอามาหาร4
หารสี่
หารสี่แล้วถ้าสมมติว่ามีลูกหลายคนก็หารไปอีก
ใช่ ใช่ครับ
ก็หารไปอีก
หารไปจำนวนที่เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ตรงนี้มันมีอีกนะครับคือว่าถ้าในกรณีที่ไม่มีเขาเรียกอะไรนะฮะไม่มีทายาทก็คือลำดับที่1ก็คือบุตรเนี่ยบุตรไม่มีนะครับแล้วก็พ่อแม่ก็ไม่มีถ้าสมมติเอากรณีก่อนมีพ่อแม่อยู่นะครับเหลือแค่พ่อแม่นะครับ
ค่ะ ภรรยาเลยอ๋ออ๋อ อ่า อ่ะฮะ ค่ะเหลือแค่พ่อแม่
ตรงนี้ภรรยานะครับก็จะมาได้รับคือ ครึ่งหนึ่งเลย
50
50 เลย
แล้วพ่อแม่ก็50
ใช่ ใช่ใช่พ่อแม่คือ50เอาไปแบ่ง
อ๋อ
ค่ะ
กันเอง
พ่อแม่ก็ 25
ค่ะ
ใช่
25
อ่าฮะ
ใช่
เคสถ้าพ่อแม่ไม่มีอีกตายแล้ว
พ่อแม่อีกก็เหลือพี่น้องใช่ไหมครับ
เหลือภรรยา
ภรรยากับพี่น้องบุตรก็ไม่มีนะครับ
บุตรไม่มี บุตรไม่มีกับพี่น้อง
เหลือพี่น้อง
ภรรยากับพี่น้องภรรยาได้รับมากกว่า
ตรงนี้นะครับภรรยาเนี่ยก็ได้มากกว่าคือได้2 ใน 3นะครับก็คือคู่สมรสอาจจะได้มากกว่าพี่น้อง
อุ้ย อืม อืม ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามีบุตรแต่เป็นบุตรที่เกิดจากภรรยาน้อยค่ะอย่างนี้เนี่ยถ้าสมมุติเสียชีวิตโอเคภรรยาน้อยไม่ได้
ครับ บุตร
อืม
ครับ
ค่ะได้ไหมคะ
ใช่ ภรรยาน้อยไม่ได้แต่ว่าบุตรเนี่ยถือว่าเป็นอยู่ในชั้นของทายาทคือระดับผู้สืบ
ภรรยาน้อยไม่ได้แต่บุตร
อ๋อ
สันดาน
แล้วบุตรของภรรยาหลวงกับภรรยาน้อยเนี่ยได้สัดส่วนเท่ากันไหมคะ
เท่ากันไหมคะ
คือได้ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าอยู่ในชั้นทายาทคือแบ่งเท่ากัน
อือฮึ
ก็เท่ากัน
นะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าลำดับที่จะได้รับก็คือลำดับที่ชัดชิดเข้ามานะครับถ้ามีลูกอยู่ พ่อแม่ยังได้อยู่นะครับแต่ว่าพี่น้องไม่ได้เลยตัดพี่น้องไปเลย
ค่ะ แต่ถ้าเกิดมรดกเนี่ยภรรยาน้อยไม่ได้แต่ถ้าเกิดผู้ตายเนี่ยเขียนพินัยกรรมให้ภรรยาน้อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับได้ครับก็สามารถ
อืม
พินัยกรรมนี่คือเป็นเหมือนความจำนงเป็นเจตจำนงถ้าสมมุติ
ทำได้
อือฮึ
ว่าไม่ได้เป็นภรรยาน้อยมันคือไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยแต่รู้สึกพิศวาสและอยากจะให้กับคนนี้
ครับ ครับ
สมมุติเป็นคนรับใช้
ครับ
อันนี้เนี่ยก็
ก็ทำได้ก็อย่างถ้ามีคนหนึ่งเขาเกิดสนใจน้องปอเงี้ยก็เขียนชื่อน้องปอก็ได้
ลูกหมีก็ได้ค่ะหรือลูกหมี
ก็ได้ครับ
ได
ลูกหมีก็
ก็ได้
้
ได้
ใครสนใจอยากเขียนให้เขียนได้เลยค่ะรัศมีทอง
แต่นี้
ใช่
สิริไพรศรีสิริสอเสือ
ใช่ ใช่
เอาหนี้
ตัวเขียนผิด
ครับ
สินไปด้วยนะคะ
อันนี้สิไปด้วย
แหมกำลังจะโยงเข้าเรื่องนี้
นะครับ
ดูจริงจังมาก
เพราะเลย เพราะว่าหากเกิดกรณีผู้ตายค่ะทนายวิรัชมีหนี้สินอยู่ด้วยก็คือมีมรดกด้วยมีหนี้สินด้วยอย่างนี้เนี่ยคือเราเป็นผู้สืบทอดเนี่ยเราต้องรับหนี้สินด้วยหรือเปล่า
ครับ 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 คืออย่างนี้ครับในกองมรดกเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามีทั้งทรัพย์สินและหนี้สิน
อืม อือฮึ
นะครับถ้าเราเคยเรียนหลักบัญชีต่างๆมันคือมี2ส่วนนี้เข้ามานะครับแต่ว่ามันมีหลักตรงนี้คือว่าถ้าสมมติว่าคนที่รับนะครับก็เพียงรับเฉพาะส่วนที่ได้รับมาอย่างเช่นถ้ามีหนี้อยู่100
ค่ะ สองส่วน ค่ะ
บาท นะครับแล้วเกิด ทรัพย์สมบัติที่มีได้มาเนี่ยได้แค่50 บาท
ค่ะ
เราก็ชำระเพียงแค่50 บาท อีก 50 บาทเราไม่ต้องชำระแล้วก็ปล่อยทิ้งไป
อืม แต่ก็เท่ากับ
ก็คือ
นะครับ
ว่าเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะ
ลดทอนกันไป
ไม่ได้เลย
เราก็ไม่ได้อะไรเลยเพราะมีหนี้คือเลือกคนที่ไม่มีหนี้ดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ ครับ
อ่าฮะ
แล้วถ้าสมมุติว่าไม่มีทรัพย์สินมีแต่หนี้สินก็คือเราก็ต้องรับโดยจำยอมอะค่ะ
ครับ ก็คือรับเฉพาะหนี้สินเนี่ยแล้วก็พอชำระไปถ้าเกิดเราไม่ได้รับมรดกอะไรมาเลยก็ไม่ต้องชำระเลยนะครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องของพินัยกรรมนิดนึงค่ะการเขียนพินัยกรรมที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
พินัยกรรมจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะเขียนนะครับจะต้องเป็นบุคคลธรรมดานะครับอายุตั้งแต่15 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ต้องมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน
อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเรื่องของแบบสัญญาที่จะต้องถูกต้องตามกฎหมายซึ่งตรงนี้ผมว่าแนะนำว่าให้ทางพวกทนายความเป็นผู้เขียนให้ก็จะมีประโยชน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
คือต้องมีพยานรับรู้
อืม
ใช่ต้นพยานใช่ครับ
ในเหตุการณ์นั้นด้วย
ค่ะลูกหมีเคยได้ยินว่าเวลาคนพูดแบบว่าไม่ได้เขียนพินัยกรรมแต่จะบอกว่าก่อนที่จะตายหรือว่า
ใช่ครับ
มีเหตุการณ์อะไรก็จะบอกว่า
ก็คือมีเจตจำนงว่าให้คนนี้
พูดลอยๆพูดจากปากแบบในหนังว่า
แบบในหนังใช่ไหมครับแบบหนัง
เธอเดี๋ยวฉันจะยกพินัยกรรมทั้งหมดมรดกของฉันให้เธอ
ใช่
แต่ไม่ได้เขียนใช่
ทั้งหมดเลยนะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
ไหม
ครับ
ไม่มีใครไม่ได้เขียนเอาไว้อย่างเงี้ยเหตุการณ์แบบนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ คืออย่างนี้ครับในกฎหมายเนี่ยเคยเขามีอนุญาตไว้นะครับแต่ว่ามันจะต้องเป็นภาวะพิเศษพิเศษอย่างเช่นมีโรคร้ายช่วงนั้นหรือเป็นช่วงที่อะไรอ่ะเกิดสงครามนะครับ
ค่ะ ค่ะ เกิดสงคราม
ดังนั้นเนี่ยวิธีการก็จะมีนะครับคือว่าคนที่จะใกล้ๆจะเสียชีวิตหรือต่างๆเนี่ยสามารถพูดกับพยาน2คน
ค่ะ ต้องเป็นพยานสอง
ใช
อ๋อต้องมี
คน่
และพยาน 2คนนั้นเนี่ยนะครับก็ไปที่อำเภอแล้วไ
พยาน ค่ะ
ค่ะ
ปบอกกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วในปัจจุบัน
อืม
แล้ว
เนี่ยยังไม่ค่อยมีคนทำกัน
ว่า
อืม
นะครับ
ถ้าสมมุติว่าเขารู้กันแล้วก็
หัวกันใช่ไหม
คือ แล้วก็ไปบอกเราก็ไม่มีทางรู้
เราไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นโดย ส่วนใหญ่คือทางอำเภอหรือต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่ทำให้เพราะว่า
อืม
มันมีข้อยุ่งยากและขนาดทำด้วยกับมือกันเองเนี่ยยังมีปัญหา
ยัง
ยังมีปัญหาเลย
เยอะเลยนะครับ
คือเขา
แล้วค่ะ
เขาก็คงมีเครื่องจับผิดหรือมีวิธีการตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ใช่ครับ
แบบนี้จะไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่ทำการส่วนใหญ่เรามาเขียนให้ทนายความร่างให้อย่าง
ไม่ทำ
อือฮึ
เงี้ยจะสะดวกกว่า
อืม
ต้องเขียนต้องเซ็นแล้วมีลายนิ้วมือมีอะไรแบบ
ครับ เป็น
ค่ะ
นี้ค่ะ
ลายมือก็ได้หรือว่าลายนิ้วมือครับถ้ามี
เป็นลายมือ
ค่ะ
เป็นลายเป็นปั๊มเนี่ยต้องมีเซ็นเพิ่มนะครับมีพยานต้องเซ็นเพิ่มกำกับด้วยเพราะว่า
อือฮึ
ลายปั๊มเนี่ยมันมีปัญหาหลายส่วนเลยเพราะว่าบางทีอาจจะมีการไปจับคือ
ค่ะ
ไปจับมือแล้วบังคับ
คนที่เสีย
เออใช
ให้ค่นป่วย
ชีวิต
เหมือนแบบพี่ไม่
ใช่
ปั๊มอะไรแบบเนี้ย
แบบพี่รวยมากเงี้ยปอมาจับมือพี่อย่างเงี้ย
คือแบบพี่เป็นอัมพาตอยู่อย่างเงี้ยแล้วปอจับมือแล้วแบบ
ใช่ปอพี่หลับๆอยู่ปอแบบ
ใช่
ทำพิมพ์ลายนิ้วมือ
มันมีผลต่อพินัยกรรมเลยครับอาจจะมีความไม่สมบูรณ์ได้ใช่
ปอวางแผนเยอะค่ะ
วางแผนทนาย
การทำ
โอ้โห
วิรัช
การ <laughs> ขอถามก่อน
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
การทำพินัยกรรมมีความสำคัญยังไงคะ
ถาม ค่ะ
ก็จะทำให้เราสามารถที่จะกำหนดว่าเราจะมอบให้แก่ใครแล้วจริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์แต่เนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยหรือว่าในต่างประเทศเนี่ยบางคนก็คิดว่ามันเป็นการแช่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็เลยไม่ค่อยนิยม
อ๋อ
ค่ะ
นะครับแต่
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วดีกว่า
เดี๋ยวนี้ แต่ตรงนี้ทำแล้วดีครับคือว่าถ้าเกิดใครจะเขียนอะไรก็ผมว่าก็แนะนำให้เขียนไปเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็สบายใจด้วยพอหลังจากเสียชีวิตแล้วเนี่ย
อืม ใช่
ทรัพย์สินก็จะตกสู่ทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมาย
จริงเนาะ
นะครับ
ทนายวิรัชคะเราถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในเคสปกติอย่างเคยดูหนังดูละครหรืออ่านข่าวอย่างเงี้ยคือก็จะมีแบบบางคนก็ถูกตัดออก
ครับ
อืม
จากกองมรดกอย่างเงี้ยคือเขาไปทำอะไรคะทำไมเขาถึงถูกตัด
ครับ
เออเขานิสัยเป็นยังไงคะ
คือตัดจากกองมรดกเนี่ยบางทีมันไม่ใช่เรื่องนิสัยเสียเลยนะครับการ
ค่ะ
<coughs> ปกติอย่างที่ผมเล่าในตอนแรกคือว่า ทายาทเวลาที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยทายาทก็จะได้รับตามปกติถูกไหมครับการที่
ค่ะ อืม
เจ้าของมรดกเนี่ยเขาอาจจะวิธีการคือใช้การเขียนพินัยกรรม
ค่ะ ค่ะ
การเขียนพินัยกรรมเนี่ยมันถือว่าเป็นการตัดทายาทอย่างหนึ่งนะครับเป็นการตัด
อ๋อ
อ๋อ
ออกสู่มรดกเพราะว่า
ก็ตัดเลย
เมื่อใดที่มีการเขียนพินัยกรรมเนี่ยเท่ากับเป็นการตัดทายาทออกไปเลย
ระบุ
โอ้โห
นะครับเพราะว่าในพินัย
เหมือนพวกญาติเยอะอะแล้วโดนที่เหลือโดนตัดออกไปให้หมดเลยเหลือแค่ระบุเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพินัยกรรมเนี่ยมันจะระบุเพียงแค่ว่าคนที่จะได้รับมันอาจจะเป็น
ชื่อสกุลใช่ไหมคะ
คนนอกอย่างลูกหมีน้องปอก็ได้
โอ้ย
ไม่ทนายวิรัชแล้ว
นะครับ
มีแค่ชื่อสกุลเหรอคะต้องมีบ้านเลขที่
พินัยกรรมเนี่ยสมมุติว่า
พอแล้วไม่ต้องครับชื่อสกุลก็พอครับ
ปะคะ อ๋อ
ทนายวิรัช
ลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรีค่ะไม่เอา
จ้า
เอาหนี้สินไปด้วย
หนี้ค่ะ ไม่เอาหนี้ค่ะ
ถ้าพินัยกรรมเนี่ยอย่างนี้คือจะมีหนี้สินมาด้วยไหมคะถ้าสมมติว่าเขาเขียนให้พี่หมีคือพี่หมีรับแต่
ก็เดี๋ยว
100 ล้านเอาแค่ 100
ทรัพย์สินหรือว่าหนี้สิน
ครับ
ล้านก็พอ
คือมันยังตอนนี้ยังไม่คือเราเขียนก็เขียนแต่ทรัพย์สินครับเวลามีหนี้เนี่ยทางลูกเจ้าหนี้เนี่ยเขาจะมาฟ้องลูกหมีเอง
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะมาฟ้องเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คดู
อ๋ออุ้ย
นะครับ
ดีๆอ่ะเอาเป็นว่า
อ่ะฮะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าใครมีปัญหาอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายกับทนายวิรัชโทรมาเลยค่ะ
ค่ะ
021261124 ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่3ของรายการนะคะวันนี้ดูรายการของเราคึกครื้นเพราะว่าครบรอบ 1ปีนะคะแล้วก็ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ครับ
021261124 นะคะสามารถโทรมาปรึกษาเรื่องกฎหมายกับทนายวิรัชได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยระหว่างรอสายคุณผู้ชมนะเรามาพูดถึงเคสที่คุณผู้ชมส่งมาทาง Facebook ของเรากันก่อนดีกว่านะคะปรึกษาทนายเกี่ยวกับเรื่องเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
เขาทำงานอยู่ในออฟฟิศแล้วที่ออฟฟิศมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วมีเครื่องดักฟังไว้ทั่วออฟฟิศเลยในกรณี
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
แบบนี้เนี่ยเขาอยากทราบว่าเป็นการละเมิดสิทธิของพนักงานหรือเปล่า
ครับจริงๆแล้วเรื่องของการติดไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับหรือว่าเรื่องของบันทึกเสียงอะไรตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นการละเมิดหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนตัวครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นในหลายๆออฟฟิศครับ
ค่ะอืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าที่เรายังทนกันได้เนี่ยเพราะว่าเรายังทำงานอยู่
ทำงานอยู่อืม
นะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ควรจะติดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นผมทำงานส่วนนั้นผมก็ลาออก
ค่ะ
ค่ะ
โอ
เพราะว่าผมถือว่ามันไม่เป็นส่วนตัวครับ
้ ค่ะ
จริงๆการทำงานมันต้องไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับไม่ใช่ว่านอกจากว่าเป็น
ค่ะอือฮึ
ค่ะ
ห้อง ห้องอย่างเช่นในธนาคารจะมีห้อง
ค่ะ
strong room อะไรเงี้ย
ค่ะ
คือห้องมั่นคงเนี่ยอาจจะมีกล้องอะไรที่ผมเห็น
ค่ะ
อันนั้นต้องเห็นด้วย
ด้วยแต่ไม่ใช่ว่าจะมาติดกันในระหว่างที่เราทำงานกันนี่ผม
หรือ ติด
เออ
ติดทั่วบางทีเรานั่งหรือเราคุยอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันไม่เหมาะสม
ใช่
ก็
ใช่
อือฮะ
ได้ยินเราหมดเลย
เอาจริงๆเวลาลูกหมีไปเดินแบบเนี่ยมันจะมีห้องเวิร์กช็อปอะไรต่างๆของตามห้างสรรพสินค้าเขาก็ติดกล้องวงจรปิด
ใช่ ครับ อ่า
ซึ่งจริงๆไม่ควร
อ่า
ซึ่งแบบบางทีใช่บางทีเราเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปแจ้งเขาแหละบอกว่าให้ปิดกล้องวงจรปิด
เนอะเวลาเราเปลี่ยนชุด
อืม
เราไม่แน่ใจว่าเขาจะปิดหรือเปล่าคือเราก็กลัวไง
ครับเขาไม่ปิดอยู่แล้วเขาคงจะดูเงี้ยเราก็อันตรายผมว่านะจริงๆนะครับ
ก็เดี๋ยวเอาไว้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะเอาคืน
เป็นทนายก็ไม่ปิดใช่ไหมคะ
ไม่เขาปิดกันครับไม่มี
เพราะว่ามันเป็นต้องขี้เกียจปิดแล้วไม่เปิด
ใช่ ใช่
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วอ่ะวันนี้จะไปเดินแบบที่เกสรเปิดไปเลยค่ะเดี๋ยวจะไปถอดให้ดูค่ะ
ไม่คือจริงๆจริงๆ
มีสายคุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาแล้วนะคะคุณเล็กโทรมาจากนครปฐมสวัสดีค่ะคุณเล็ก
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะเชิญได้เลยค่ะ ถามได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณเล็กเชิญปรึกษาทนายวิรัชได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จะปรึกษาเรื่องปัญหาเรื่องกฎหมายกรณีแบ่งที่ดินนะคะ
ครับ
ค่ะ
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 เป็นยังไงเอ่ย
คือ
พูดได้เลยค่ะ
ทางบ้านเนี่ยมีปัญหาเรื่องฟ้องร้องที่ดินโดนพี่สะใภ้ฟ้องเรื่องแบ่งที่ดินนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งที่ดินเนี่ยมันเป็นมรดกที่คุณพ่อคุณแม่ให้ไว้ แต่เป็นลงชื่อรวมนะคะ
ครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่สินสมรสนะคะ
ครับ
อืม
ลงชื่อรวมมีพี่น้องทั้งหมด4 คน แต่
อ่าครับ
ค่ะ
กรณีนี้เนี่ย พี่ชายอ่ะได้เสียชีวิตลง
ครับ
ค่ะ
และที่มีทั้งหมดประมาณ9 ไร่เศษนะคะ ทนาย
ครับ
แล้วทีเนี้ย พี่สะใภ้อ่ะได้ฟ้องส่วนแบ่งที่เป็นของพี่ชายเนี่ยทีนี้อยากทราบว่าพี่สะใภ้จะฟ้องร้องได้ไหมคะ
เอาอย่างนี้นะครับก็คือที่ดินเนี่ยที่ดินของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับตกมาสู่
ค่ะ
คือตอนนี้คุณพ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้วใช่ไหมครับ
เสียชีวิตหมดแล้วค่ะ
และในชื่อของโฉนดเนี่ยระบุชื่อของพี่น้องทุกคนใช่ไหมครับ
มีทั้งหมด4 คนค่ะที่ลงชื่อร่วมไว้นะคะ
มีทั้งหมด 4 คนแล้วก็ตัวของพี่ชายเนี่ยเสียชีวิตลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตัวพี่ชายเนี่ยแม้ตัวพี่ชายเสียชีวิตนะครับในกฎหมายเขาเรียกการเป็นการรับมรดกแทนที่นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยภรรยาหรือบุตรเนี่ยของตัวพี่ชายเองเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะรับมรดกแทนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยกรณีที่
ค่ะ
อืม
มีการฟ้องร้องเนี่ยตรงนี้พี่ชายในส่วนของพี่สะใภ้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเพื่อแบ่งทรัพย์สินตรงนี้ได้ครับ
ได้นะคะ
ได้ครับ
ค่ะ อือฮะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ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 
ค่ะถามอะไรเพิ่มไหมคะคุณเล็ก
ไม่
ค่ะ
รบกวนแค่นี้
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณเล็กค่ะ
นะคะก็เป็นเรื่องที่แบบ <coughs> แตกต่างกันออกไปแต่ละเคสแต่ละรายนะคะซึ่งจริงๆก็ถ้าติดตามทนายวิรัชตลอดเนี่ยก็จะได้ข้อข้องใจแล้วก็แก้ปัญหาได้ทุกๆเคสเลย
ใช่ ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าสมมติอย่างกรณีที่ภรรยาของ ของผู้ตายหรือว่าของพี่ชายคุณเล็กเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนก็คือมีแค่งานแต่งงานเฉยๆอันนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์อะค่ะ
อืม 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 แต่ตรงนี้นะครับถ้าในกรณีที่ไม่ได้สมรสกันถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็คือเป็นการจัดงานเฉยๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นไม่ใช่เป็นคู่สมรส
ค่ะ จัดงานเฉยๆอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์ในการ
นะครับก็จะไม่มีสิทธิ์แต่ถ้ามีลูกเนี่ยลูกก็สามารถรับมรดกแทนที่ได้
ค่ะ อื
ค่ะ
นะครับ
อ่าฮะมีสายต่อไปค่ะสวัสดีค่ะคุณนารีคะจากขอนแก่นเลยนะคะ
มค่ะ สวัสดีค่ะคุณนาร
จ้า
ี
ค่ะ
ค่ะเชิญ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ปรึกษาค่ะ
ที่อย่าง อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ว่า มรดกของพ่อนี้นะคะคือ
ครับ
พ่อเขาได้เสียแล้วที่นี่ มรดกสหกรณ์นี่ก็ได้คนละ200,000นะพ่อเขาเป็นครู
ครับ
ว่าที่นี่ก็ ยังมีเงินอีกไอ้ส่วนหนึ่งของขกจน่ะขตกทอะไรนั่นเนี่ย
ครับ
มันก็มีอยู่ส่วนนี้มันจะมีอยู่300,000นะคะโอ้ 3 ล้านนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้น้องเพราะว่าพี่นี่เป็นลูกคนโตแล้วก็เป็นลูกเมียเก่า
อืม
แล้วก็มีน้องเนี่ยเขาเป็นลูกเมียใหม่คือมรดกเนี่ยเขายกให้ ที่เงินที่ ของขบจนี่นะเขายกให้ลูกเมียใหม่หมด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คนที่ เมียเก่านี่คือได้ตั้งแต่สหกรณ์นะ
ครับ
200,000แล้วที่ของเก่า ที่ นี่ไม่ได้นะ3 ล้านเนี่ยคือไม่ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วทำไง คือไปดูแล้วเขาบอกว่าเป็นของสุปนีผู้ไปบุญหมดคนเดียว
โอเค ครับ โอเคผมถามนิดนึงครับเงินชปคเนี่ยคือคุณพ่อเป็นคุณครูใช่ไหมครับ
จ้า
เป็นคุณครูเนี่ยและเงินชปคเนี่ยคือเขามีการระบุให้กับคนใดคนหนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะเขาระบุให้น้อง
ตรงนี้ต้องเรียนให้กับท่านผู้ชมนะครับได้ทราบกันนะครับว่าเงินชปคหรือเงินที่เป็นของครูเนี่ยมันได้มานะครับสิทธิตรงนี้มันได้มาหลังจากการเสียชีวิต
ลูกเมียใหม่ค่ะ
อืม
ซึ่งจะไม่ใช่มรดก
อ่า
อ
ค่ะ
นะครับเป็นเงินื
ม
ค่ะ
ที่คล้ายๆว่าเป็นเงินช่วยงานศพนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าต่างครูที่มีทั้งหมดประมาณ
อ่า
70,000 ถึง 80,000 คนอะไรเงี้ยครับคุณครูเนี่ยจะเยอะนะครับก็จะเสียคนละ20
ค่ะ อ่า
บาท30 บาทอะไรเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิทธิที่เกิดขึ้นหลังจากการเสียชีวิตแล้ว
ต้องเสียชีวิตลงค่ะ
ตรงนี้ไม่ใช่มรดกดังนั้นเนี่ย
อื ม
เงินจำนวนนี้เนี่ยครับจะต้องให้โดยการที่ในตัวของคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาจะมีการระบุไว้แล้วว่าให้ใคร
อ๋อต้องมีเขียนเหมือนเป็นพินัยกรรมว่าเงินส่วนนี้เนี่ยจะให้ใคร
คล้ายๆอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาเขียนให้กับใครเนี่ย
ค่ะ
คนนั้นก็ได้คนอื่นที่เป็นทายาทไม่
ค่ะ
อืม
ได้เลยตัดไปเลยนะครับ
ก็ไม่ได้เลย ตัดไปเลยเพราะว่า
โอเคไหมครับ
อ่า
มีชื่อระบุไว้
อ่า
นะครับ
อือฮึค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนาลี
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
มีคำถามจาก Facebook อีกค่ะพี่หมี
ใช่ค่ะมีคำถามจาก Facebook นะคะเขาถามว่าถ้าเราขับรถผิดกฎจราจรค่ะตำรวจสามารถยึดใบขับขี่เราได้หรือไม่คะ
ครับ เป็นคำถามที่คลาสสิกมากแล้วก็เจอคนในโลกโซเชียลมีเดียให้ความรู้
ค่ะ โดนบ่อยมาก
ค่ะ
กันผิดๆมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนบอกว่าตำรวจเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยึดใบขับขี่นะครับจริงๆแล้วในตามกฎหมายพรบจราจรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจเองเนี่ยเขามีอำนาจในการที่จะยึดใบขับขี่ไว้ชั่วคราวนะครับเอาไว้เพื่อที่มีการสอบสวน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยทางตำรวจก็มีสิทธิ์ที่จะเอาบัตรใบขับขี่ไว้ก่อนได้นะครับ
อืม อ๋อชั่วคราวนี่กี่
ค่ะ
ใช่
ชั่วโมงหรือกี่วันคะ
ชั่วคราวนี่หมายถึงว่าเวลาที่คุณเขายึดใช่ไหมครับแต่ว่าเอาง่ายๆน้องลูกหมีทำผิดกฎจราจรทาง
ต้องไปจ่ายค่าปรับ ค่ะ
ค่ะ
ตำรวจก็ขอดูใช่ไหมครับแล้วเขามาเขียนใบสั่งถูกไหมครับแล้วเขาก็จะเอาไปแนบลงในที่สน.
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับคุณน้องลูกหมีก็ไปตาม
อะฮะอ๋อ
ไปจ่ายตรงนี้ก็จะได้บัตรคืนมาแน่นอน
แล้วสำหรับนอกเหนือจากใบขับขี่แล้วเนี่ยบัตรประจำตัวประชาชนอันนี้เขามีสิทธิ์ยึดไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ตัวบัตรประชาชนเขามีสิทธิ์อยู่แล้ว
ไม่ มี
อืม
ไม่มี
สิทธิ์ไม่มี
ไม่มี
นะครับ
สิทธิ์
สิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์
นะ
อือฮึ
อยู่แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
อะฮะมีเคสอีกหนึ่งเคสค่ะที่ส่งมาทาง
โอเค ค่ะ
Facebook นะคะเขาถามว่าสามีเนี่ยชอบไปเที่ยวอาบอบนวดค่ะ
อายบอกว่า
ครับ
กรณีแบบนี้นะคะสามารถฟ้องหย่าได้หรือเปล่าคะ
มันเกี่ยวอะไรกันแล้วน้องไปอินไว้ป่ะ
อินค่ะ
ฮะไม่มีสามีแต่ฟ้องถามพูดแทนคนอื่นค่ะ
โอเค เอาอย่างนี้นะครับต้องเข้าใจก่อนว่าอาบอบนวดในความหมายของเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วตามกฎหมายเนี่ยอาบอบนวดห้ามมีการร่วมเพศต่างๆไม่มีการร่วมเพศต่างๆนะครับก็คือเป็นสถานที่
ค่ะ อืม
ไปอาบน้ำ
อะไรอย่างนั้น
แล้วถ้าออฟไปข้างนอก
แต่ถ้าความจริงแล้วเนี่ยอาบอบนวดของประเทศไทยจริงๆก็คือการไปมีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็เป็นกับโสเภณีอะไรเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
กับหญิงบริการนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถ้าในกฎหมายนะครับก็บอกว่าถ้าเป็นการเป็นลักษณะไปเที่ยวนะครับเป็นบางครั้งนะครับหรือว่าไม่บ่อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ยังไม่ เป็นเหตุในการฟ้องหย่า
โอ้โห
แล้วอย่างนี้
ไม่บ่อยนี่กี่
นะครับ
เรา
ครั้งอะคะถ้าอาทิตย์หนึ่งเขาไป 3 ครั้งอะ
เอาไม่บ่อยอย่างนี้ก็คือเอาง่ายๆ
จะรู้ได้ยังไงอะคะ
สักเดือนนึงเนี่ยไป2ครั้งผมว่ายังไม่บ่อย
อุ้ยยังไม่บ่อยอีกเหรอคะ
นะครับแต่ถ้าเกิดนะครับมันเป็น
พี่นายวิรัต
แนวความคิดแต่ถ้าเกิดเป็นว่าใน1สัปดาห์นะครับไปเที่ยว2ครั้งเนี่ย
แล้วเราจะรู้ได้ยังไง
ค่ะ
อย่างเงี้ยถือว่าบ่อย
โอ้โห
ใครเป็นคนกำหนดคะว่าบ่อยไม่บ่อย
นะครับ อันนี้มันเคยมีคำตัดสินในศาลฎีกาแล้วจริงครับ
จริงเหรอคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันหลังเบรกเดี๋ยว
ไม่เชื่อ
ได
ตอนนี้ต้องเบ้รกก่อนเรื่องนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ครับผม
ยาวค่ะ
ใช
ครั่บผม
อ่ะ
สุดท้ายนี้ต้องให้ทนายวิรัชเนี่ยฝากช่องทางการติดต่อค่ะเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยที่โทรเข้ามาไม่ทันช่วงนี้
อืม ค่ะ
ครับก็สามารถจะไปติดต่อผมได้ที่
อ่า
Facebook นะครับแล้วก็
ค่ะ
Twitter นะครับทนายวิรัชครับ
ค่ะ
TANAIWIRAT นะครับหรือว่าสามารถ
ค่ะ
search ใน Google นะครับพิมพ์คำว่าทนายวิรัชนะครับชอช้างสะกดเนี่ยก็จะเจอที่ติดต่อผมได้ตลอดนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ โอเคค่ะ
ครับผม
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณทนายวิรัชมากๆเลย
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
นะคะและเราก็
ครับ
จะพบกับทนายวิรัชทุกๆวันอังคารค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าค่ะเป็นคิวของ
ค่ะ
What's Up Hollywood ค่ะ